สวัสดีครับ รีวิวคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับ คาเรา CL 5089นะครับ ก่อนจะส่งลูกค้านะครับ วันที่รีวิวนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับผม4 ธันวาคม 2564 นะครับ เดือนนี้ก็สิ้นปีแล้วเนาะส่งท้ายปีเก่านะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้ดูทีละริมนะครับผมเอาเป็นเสียงเปียโนก่อนนะครับ ตัวนี้มี 100 โทนเสียง 100 จังหวะนะครับ แล้วก็บวกเพลง demo ในตัวเครื่องด้วยนะครับ มีกล้องส่งกล้อง มี auto chord ลูกเล่นเยอะครับผมมีลำโพงซ้ายขวาในตัวนะครับเดี๋ยวเช็คริมให้ดูครับผม โอเคครับผม ต่อไปริมดำครับ เดี๋ยวผมลองเป็น sound เปียโนบ้างดีกว่านะครับผม คร่าวๆนะครับผมก็เมื่อสินค้าถึงลูกค้านะครับ ก่อนแกะกล่องให้ถ่ายรูปภาพถ่ายวิดีโอไว้เพื่อเป็นหลักฐานด้วยนะครับ หากสินค้ามีปัญหาจะได้เคลมได้เนาะผมได้มีหลักฐานไว้ยืนยันกับขนส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ